นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ หริตมาตะชาดก ชาดกว่าด้วยผู้มีอิสรภาพณแคว้นโกศลพระเจ้ามหาโกศลได้พระราชทานพระธิดาผู้มีสิริโฉมงดงามให้กับพระเจ้าพิมพิสารอีกทั้งยังได้ประทานหมู่บ้านกาสีเป็นค่าสงสนานแก่พระธิดาด้วย ทั้งสองพระองค์ครองรักกันอย่างมีความสุข ต่อมาพระเทวีก็ให้กำเนิดบุตรชายน่ารักน่าเอ็นดู ราษฎรต่างปลื้มปิติยินดีกันทั่วหน้า ทารกน้อยผู้นี้เมื่อเติบใหญ่ก็เป็นที่รู้จักกันในนามพระเจ้าอชาตศัตรู และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูกระทำปิตุฆาตกรรมปรงพระชนพระบิดาของตนเอง ไม่นานนักพระเทวีก็สิ้นพระชนเพราะความเสน่หาต่อพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าอาชาตศัตรูเมื่อพระชนนีสิ้นพระชนไปแล้วก็คงครองบ้านเมืองนั้นอยู่ตามเดิม พระเจ้าโกศลบุตรของพระเจ้ามหาโกศลซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของพระเจ้าอชาตศัตรูทรงโกรธแค้นพระเจ้าอชาตศัตรูมากเป็นสาเหตุให้พระเจ้าโกศลและพระเจ้าอชาตศัตรูเปิดศึกสงครามแม้จะเป็นสายเลือดเดียวกัน
เราจะไม่ให้หมู่บ้านอันเป็นของตระกูลเราแก่โจรผู้ฆ่าบิดาของตนเองเป็นอันขาด
สงครามระหว่างพระเจ้าโกศลและพระเจ้าอชาตศัตรูเนิ่นนานนักบางคราวพระเจ้าน้าก็ชนะบางคราวพระเจ้าหลานก็ชนะสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบสิ้น คราวใดที่พระเจ้าอชาตศัตรูทรงชนะก็ทรงโสมนัสปักธงชัยบนรถเข้าสู่พระนครด้วยยศอันยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคราวใดทรงปราชัยก็ทรงโทมนัสเสด็จเข้าสู่พระนครโดยไม่ให้ใครๆทราบเลย เรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรูได้กลายมาเป็นหัวข้อสนทนาของชาวบ้านชาวเมืองตลอดจนภิกษุสงฆ์
ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย พระเจ้าอชาตศัตรูน่ะทรงชนะพระเจ้าน้าแล้วดีพระทัย ครั้นทรงปาชัยก็ทรงโทมนัส
นั่นนะสิฮ่าเป็นอย่างนี้เรื่อยไปไม่รู้จักจบจักสิ้นกันสักที
ครั้งนั้นองค์พระศาสดาเมื่อได้ยินหัวข้อที่เหล่าภิกษุสนทนาก็ได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นแม้กาลก่อนพระเจ้าอชาตศัตรูนั้นทรงชนะแล้วก็ดีพระทัยทรงปราชัยก็ทรงโทมนัสเหมือนกัน แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าหริตมาตชาดกดังนี้ ณแม่น้ำท้ายป่าใหญ่แห่งหนึ่งครั้งเมื่อธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์ทั้งสัตว์ป่าและชาวบ้านต่างใช้ชีวิตพึ่งพิงอยู่กับธรรมชาติสมัยนั้นชาวบ้านจะดักลอบจับปลาในแม่น้ำใช้เป็นอาหารเพื่อประทังชีวิต
พี่จ๊ะ วันนี้เราวางล่อไว้กี่ที่ดีจ๊ะพี่
พี่ว่าจะวางไว้สักสองสามที่ก็พอจ้ะเอาไว้กินแค่เย็นนี้ก็พอ
ดีจ้ะ เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยกินน้ำพริกผักจิ้มเอาก็ได้
เวลาผ่านไปลอบที่ชาวบ้านมาวางไว้ก็มีปลามาติดอยู่เป็นจำนวนมาก งูตัวหนึ่งเลื้อยผ่านมาเห็นปลาติดลอบอยู่ก็คิดแผนการร้ายหวังเข้าไปกินปลาในลอบนั้น
ลาปากแล้วไหมล่ะอยู่ๆก็มีปลามาติดตั้งเยอะแยะ มามะมาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ <laughs> ไม่ต้องเหนื่อยตามไล่อีกแล้ว
เหล่าฝูงปลาที่อยู่ในลอบเมื่อเห็นว่างูเลื้อยมาที่ลอบก็แตกตื่นหวาดกลัว
ว้ายพวกเราดูสิงูตัวนั้นน่ะมันต้องตั้งใจมากินพวกเราแน่ๆเลยมันเลื้อยเข้ามาใกล้แล้ว
แล้วเราจะหนียังไงดีโธ่ติดลอบแล้วยังซวยซ้ำมาเจองูอีก พวกเจ้าอย่าแตกตื่นไปเลยพวกเรามีกันตั้งหลายตัวทำไมต้องกลัวแค่งูตัวเดียวด้วยถ้าพวกเราช่วยกันงูตัวเดียวทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เจ้างูหวังได้ลิ้มรสกับอาหารมื้อใหญ่มันเลื้อยเข้าไปใกล้ลอบและเอ่ยปากกับปลาที่ติดอยู่ในลอบนั้น
เจ้าปลาทั้งหลายไหนๆเจ้าก็ต้องเป็นอาหารมนุษย์แล้วยังไงเสียก็เป็นอาหารของเราสักตัวสอง